สวัสดีนะฮะทุกท่านฮะต้อนรับเข้าสู่ล่าท้าผีของเรานะฮะผมป๋องกพลทองพลับนะฮะวันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันที่ตึกตึกหนึ่งที่เป็นตึกร้างนั่นเองเนี่ยนะครับประวัติของที่นี่นะฮะมีความน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งฮะว่ากันว่าแต่ก่อนตึกนี้เนี่ยเป็นตึกที่มีผู้คนอาศัยกันอยู่นะครับแต่หลังจากนั้นปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งฮะมาจบชีวิตตัวเองด้วยการฆ่าตัวตายในตึกนี้นั่นเองเนี่ยนะครับหลังจากที่เธอเสียไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าวิญญาณของเธอนั้นยังคงหลอกหลอนและมาปรากฏตัวให้กับคนในตึกนี้เห็นอยู่นะครับว่ากันว่าที่นี่เฮี้ยนมากๆเลยนะครับเราก็เลยมาล่าท้าผีกันที่ตึกแห่งนี้แล้ววันนี้ผมมาพร้อมกับจ่านัทซิคาดิวครับ
สวัสดีครับพี่ป๋อง
ตอนนี้เสียงจ่านัทเราสั่นๆเหมือนกันนะเราผ่อนคลายหน่อยไหมฮะไหนลองร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยสิวะเออซิคาดิวพี่ไม่ได้ฟังนานละ
เอาเอาเอาจริงเหรอพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรลองดู
เอาสักท่อนแล้วกันนะพี่สกดิวดามีทาเฮสกดิวดาเมนะโทวาวะไทชิมา เดโตนินาถอยโน
<laughs> จ่านัทครับรู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้น้องอยู่ที่ตึกร้างตึกหนึ่ง พี่ขอภารกิจเดียวนะจ่านัทนะ ภารกิจเดียวเลยถ้าน้องทำสำเร็จนะน้องจะได้ออกจากตรงนี้ไปนะครับนี่คือการ โหลดไฟล์จากคอมนะฮะ ให้เสร็จครับรู้อยู่แล้วนะการโหลดไฟล์จากคอมมันใช้เวลานะ
งั้นผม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 เริ่มเลยนะพี่ พี่ป๋องพี่ป๋องพี่ป๋องพี่พี่ป๋องจอ จอจอมันกระพริบพี่พี่ป๋องพี่ป๋องพี่ป๋องช่วยด้วยพี่พี่ป๋องพี่ป๋องพี่ พี่ป๋องผมผมโดนพี่หลอกพี่พี่ป๋องผมโดนพี่หลอก
ถึงผีจะหลอกแต่ JIB เขาไม่หลอกพบกับโปรโมชั่นต้อนรับวัน Halloween กับสินค้าราคาพิเศษมากมายเพียงเข้าไปช็อปที่ JIBOnline สั่งสินค้าครบ สามพัน บาทขึ้นไปส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช็อปเลย อุ้ยโอ้เอาไป
ช็อปช็อปช็อปได้เลยใช่ไหม
เออ
ไม่หลอกผีนะ
ไม่หลอกเอาไป ตกใจ